กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกฐานเนาะที่เขามาหาส้มซ่องน้องคำน้ำโชคเมื่อนี้เฮากะกินข้าวแรงกับพ่อใหญ่จ้อยน้องอาเนยน้ำโอ้ยตัวแสบเว้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรงนำกันเด้อ
สบายดีลูกหล่ะ สบายดีพี่น้องที่เขาแรกน้ำกันเด้อที่มีแกงหน่อไม้
อาหารข้าวแรงครับ
ต้มกบ แจ่ว
ต้มปลา
ต้มปลาน้อย
ต้มปลา
สบายดีป่าลุง
สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีปะลุงยังไงเอ้ย
สบายดีปลาลุงป่ะ สบายดีปลาลุง
เนยเด้ โอ้ยบ่แนมกล้อง
สวัสดีปลาลุงลูก เมื่อนี่นั่งนอนประมาณ10 นาทีนั่งงี่เง่า
อื มกะอาบงามแท้เด้ นั่งงี่เง่าแห้งบ่
มาเด้อกินนำกันเด้อ มากระป๋องเอาบ่วงเนี่ยไป
บ่วงให้เขา บ่วงให้เจ้า
มันจะงานบ่อย
เอาเรา
ลงแล้ว
นี่นะ
มามั้ง
สาวอันเนยบ่กินข้าวบ่ได้เนาะ โอเค เปิดเบาก๊อปปี้บ่
น้องหมวยมาจ้ะ ถ้าไม่ได้กินแล้ว บอกคุณยายเก้าสิบห้าแล้ว
อืม อันเนยสบายดีป่ะลุงลูก
อันบอยป่ะ มากินข้าวมาก่อนมา
มามามากินข้าว
มา
กินข้าวด้วย
เอาเลยอยากกินข้าวมากเลย
นี่กันยังโต
ตามกุ
เออไปสอนอยู่ไสนั่นน่ะ
เขา เวลาสอนมา
อืม
ไงจอยหมักแล้วแกงใหม่เนาะ
อืมมา
มึงเช้ามันก็แกงใหม่คือกัน
เออที่ว่า
เจ้าสิกินหยังเนาะบ่กินแกงใหม่เนาะ
อ่า
บ่จักอยากกิน จะมาตำหุงเนาะ เรากิน
ฮะ
บัตรจะทง
เด่นน่ะ
สบายดีก็ อ๋อ
เอาเสียงลงหน่อย อืม
ออมเสีย
ต้องไปถึงช่องดัง
กินข้าวกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
คำ
นะครับ ยายจอยไปลงวัดลงเหมือน
ลงนี่เขาแล้วเขา
เขาบ่ไหว้พระก่อนว่า
จังหวะนะ ลงมันมา
แถวทุ่มด้วยค่ะ สบายดีพี่น้องเนี่ยแถวทุ่ม
สบายดีแล้วน้องแก้มบุ๋มนะ
อันนี้ค่ะสบายดีพี่น้องเลยนะ
สบายดีแล้ว เพิ่นมาลานนั่นพ่อใหญ่จ้อย <laughs> น้องก๊อบ เพิ่นมาลิน
สบาย 10 บาท มันหนักเบิดไวเดี๋ยวของเราที่มันเป็นหยัง
จุงมา
ลองคิดมันเบิดไว
กันนะบอกหน่วยบดทองบาทเหมือน ปกติคือบ่อยปานนี้
เบิดบาทเบิดไวคือกัน
เมื่อ2 บาทละ สองสิบ
กินข้าวอย่างบ่ปากเลยเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อ
ยังย่อยว่าเอาอันนี้
มากินข้าวนำกันเด้
โอ้เป็นแซ่บแซ่บหลาย
อ
เป็นแนวแซ่บ
โอ้บ่ทันซะ
จะนี่ป่ามาบ่ทัน
แต่น้องแก้มบุ้มกินเบิดหรอบ่
อ๋อโหเกือบเบิดแกงหน่อไม้นะ
มากินปลาสนี่แล้วเฮ้ย
แม่น้ำ
เอาแล้วกิน ที่ฉันกำลังมา
เกือบเบิดเลย
เอิ้นดุได้แล้วน้องก๊อบหายได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
กินแมงกะพรุนเอาไปลูก
เฮ้ยมันจะเอากับปูนเห่ามาให้ป่ะ
เอาพูด
ใช้บ่วงเลย
เอาพูดหนัง
แกงสนี
อ๋อเอาบ่วงเอาไป
ให้ป้ากินบาทนี้
แกงสนีป่า
สดเลยสด
บอกแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง
บ่วงเจ้าตัวนั้น
มันสดมันไม่ลวกไม่ลวก
พอแล้ว หืม
ง่ายกว่านี้
ไปยังจ่อยหา
แต่บ่วงให้กระบวยรถกินด้วย
หาบ่วง แกงหน่อไม้
คิดว่าพ่อใหญ่จ้อยสิยกอันเอาแต่แกงหน่อไม้ปุ๊บซะดอก
แซ่บหลายจนบ่ปากพี่น้องเอ้ย
ทำกลางคืนก็แซ่บ
พบสนี่บ่ได้เด้อ สนี่สิกินผัก
นั่น
มา
บอกแล้วว่าเขา ปลาฉาบ้าเพิ่น
ไหว้พระแล้ว เอาแม่เป็นน้องวัด
กินแล้วอืม
ต้องเลย
มีคนตาย เลือดกุ้ง
ไม่ไม่ไปทางเนาะ
กินอย่าง
เดี๋ยวลอง
นี่นะบุลงเงินนี่
กินแกงหน่อไม้เนาะจักสิไปหาหยังพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยแล้วไปลง
น้องคำก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้อยู่แต่เฮือน
เช้าเบิ่ง
อยู่แต่เฮือนก็บ่ได้ไปไสเป็นหมู่แม่ใหญ่จื้นอยู่เฮือนเพราะว่า ท้องก็ใหญ่เลยก็เลยบ่ได้ไปไสหั้นนะ
นั่นน้องทำอยู่เฮือนนี่แหละ ทำเป็นท้องใหญ่แล้ว
แม่น
แกงแมลงกับแซ่บแมลงนั่นน่ะมา
อันนี้ยังเลย
ตำปลาแห้ง
ตำปลาแห้ง น้ำมันถึงหน้าเฮาได้ เฮาทอดแล้วมันกระเด็น
ระวังเด้อ เนาะเลยถ้าอันนี้แกงป่าเนี่ย มันเป็นแนวแซ่บๆเลย
เออมีคนเลย
เราเอาอะไรจกเขาจกให้น้องแน่จกกัน
โอ้
อืม
อันนี้ลง เอา
เพิ่นเมื่อบ้านย่าเพิ่นบ่ได้หายบ่
บ่เมื่อกินแกงหน่อไม้
เออ
ปลาเนี่ยเมื่อบ้านหน้าบ่มึง
อันนี้เมื่อบ้านย่าได้
บอกโอ
ทางมาบ้านงา
้ ในทุ่งยาแล้วบัดนี้ ในทุ่งยาแล้วว่า
อืมอืม
คุณยาย <coughs> จอยแซ่บแล้วจะบอกปากบอกเลย
ใครเป็นนายทุน
อืม
ตั้งใจสดอย่างเดียวมะ
บ่
อืม
เพื่อนในสิมาอังกฤษเลยได้บ่ไปหาเสือ
แกงงามได้กระแซบยำนั่นพี่น้องเลย เขากินแหนมกินหลอน
ฮะ มาบ่
นี่นะ
เป็นนายทุนบ่ได้
นี่มาแกงมา
บัวมา
เอาไปคือสิบ่มามันบ่กินเบิดบ่
เนย บ่ยิ้มเลยอันเนยมื้อนี้เพราะว่า
แกงน้ำไม่ไหลแกงน้ำได้กับแซ่บน้ำหนักเนาะ
เพิ่นอารมณ์บ่ดีเนาะ
อืม
กินน้ำได้กับแซ่บน้ำหนัก
บ่ได้รสแบบรสชาติมันแก
เพิ่นนอนบ่อิ่ม
แกงมันหวานแนว
มันสิต่างกันใหม่นะแล้วอะ
อืม
มันก็คือกัน
อืมต้องเหนียว
ฮะ
เป็นเท่ากับ
แกงอยู่เครื่องหม้อหัวกินจะว่า
แต่
เนาะ
แซ่บแซ่บ
น้ำไม่ไหลคือกันบ่
อืม
น้ำไม่ไร
อืม
น้ำแรงมากินอยู่เพื่อนต่อแกง
อืม
ทั้งแกงทั้งต้มปลาลุง
อืม
มื้ออื่นว่าสิชวนไปขุดก้อย
เอ้ย
หืม
ไปบ่แม่น้องอันเนย
คุณกอยทางไหนบ้าง
แถวนั้นแหละแถวหน้าเฮาน่ะ
บ่มีนะเสือกอย
อืม
นี่
มันมีอะไร
นั่น
กกมัน
บ้าง
นะ
บ่
บ่
อืม
อืม
ขุดเอามาให้ถ้าแม่เฮ็ดให้
ไม่ใกล้เขาจะเอาไปเอาอย่างนั้นนะ
เพราะ
อืม
ปลาเผ็ดหลายแท้
อืม
เผ็ดทีชั้นพวก
บ่อึดก่อยงามนะ
คนสี่คน
แล้วปุ่มบอลเฮาคุจิหล่อเด้
เออ ไปไหน
มีเบิดแหละ
เนาะตอนนี้กินกับพัก
เออ ใครแต่เดินหน้าทางพู้นเนาะมันบ่หกปานใด
น้องหนักกินกับพัก
หึ
มื้ออื่นสิไปอยู่
มันก็นี่
ไปเลย
ชื่อแล้วคือบ่
บ่ได้หกนะ
ไปตอนเช้า
พอเนาะ
ไป
ได้
เนาะไปเนาะ กุดจิหล่อพร้อม
พากันสิเข้าป่าบ่เบิ่ง
แม่น
ชวนกันไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่แผ่นยาวสีนาๆหน่อยเด้อ เพราะว่ายุงหลายได้ป่ากำลังหาคน
โดย แม่น
มันมียาหม่องทาเนาะ
โอ้มีจะมองท่า
<laughs> อันเนย เนยเอ้ยปิดหลังสิปลาลุงเนาะ
เนยเรียกบังปลาลุงนะลูกบาดีปลาลุงแน่
เออไปนอนมันเราปะ
ว่า
ใช่ปะ
บ่
เอ้าไปนอนเช้าไปเป็นกว่า
สบายดี
ถ้า
นายจอยอิ่มแล้ว
พ่อใหญ่จอยอิ่มนะ
อืมอันนี้คนนั้นเจออิ่ม
ยังจอยกินข้าวเนี่ยจะลงวัด
นะ สร้างเขาว่ามาหนึ่งคนเด้อ
อืมอืม
ถ้าเราเจอกู
พี่น้องกินได้หน่อยเด้อ
ยังไม่ไปหรอก
ยังคือบ่ไป
ให้แกงมันจะมาใส่
พี่โม
แซ่บบ่
พี่โมน้องหนัก
อันนี้สิมื้อน้องคำแกงตลับยำแมลงต่ออีก
แซ่บ
<laughs>
ว่าเฮือน
กินแกงละไม้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ฮะ
จะมีใครอยู่
ยังยังลูกยัง
เฮือนนะ อืมนี่นะ
ยังลูก หึ
นอน10 นาทีอย่างนอน
มีเงินนอนนะบ่
ยังลูกอ่ะ
สิพอจังว่าอารมณ์บ่ดี
มาบ่ได้ตื่นงี่เง่าบ่ได้เห็นหยังเลยมาก็ได้
นี่นะตลาดในเมืองเฮือนก็มี
เป็นเสาะหายแต่อู้
อืม
โป้งก็บ่ให้โป้ง
อืม
เอาเลย
เราจะกินนี่บ่ลูกกินมันบ่ นี่กินโมดีกว่าเนยกินโมดีกว่า
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเฮือนลูกชาย
อืม
ลูกสาวคู่กับลูกบ่ฮู้
อืม
มีแต่รถคนเดียว นั่นเลย
อันนี้กินค่ะนึกว่าป้า นี่ อายเรากินอะไรกัน เปิดกกัดที่มาสั่นมันเป็นค่ะ
ขาหรือปลาเนย
ยังเลย
อันเนยกินปลาเพราะ
นั่ง
หืม
มา
แต่ละโค้งที่มาไว้
พี่เพื่อน
โอ้น้ำ
น้ำมันแหละ
คืองามแท้
มาอันมาอื้อเบิดละ
ลงมาบางไงมาลูก
อืม
ตีกับโก้
เนยเนย
อืม เอาป๊อปไปได้ลงบ่
ไปพอละ
อืม อย่าชวน
ตีกับโก้เนี่ย
สบายดีปะลุงเห็นไหม
คนเดินดาว
พี่น้องเฮาก็สมมาพาควรแหล้วเนาะเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายด
น้องีข้ามขึ้นโจ๊กไว้ใช่ไหมท่านเอง
ว้ายยันบ่ทันสนี่ไว้เนาะ
กินฉันนี่กินให้เบิดเลย
<laughs> ยันสนี่กินเบิดปะ สบายดีปะลุงได้ไหม
สวัสดีปะลุงมาลูก
ยังบ่ได้ลากกล่องสับสบายไว้
สวัสดีปะลุงมาลูก สวัสดีปะลุงก่อน
บ่เอามือบ่เอา
อารมณ์บ่ดีพี่น้อง
อารมณ์บดีปะลุงเอ้ยบอกกันได้กันแล้วถ้าอารมณ์บดีนะ
แม่น